สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อู
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องขวัญนะฮะขอต้อนรับพันซ่าเลยนะครับผมเข้าสู่ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i นะครับผมวันนี้อยู่กับอูและขวัญอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้วันศุกร์แล้ว ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ อือหือ
แน่นอนว่าวันศุกร์เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหนังกัน
ใช่ค่ะ พูดถึงหนังก็ต้องมีแบบพระเอกแล้วก็นางเอกใช่ไหมแต่ว่าตัวร้ายเนี่ยก็สำคัญนะพี่อู๋ที่จริงมีตัวร้ายแบบหลายเรื่องเลยนะคะที่หล่อเท่
ฮะ ใช่ ครับ อ่า อืม
แบบสาวๆเนี่ยก็กรี๊ดแล้วก็ชอบนี่ก็หุ่นแซ่บตลอดเวลานะ
หุ่นแซ่บ ครับผมเราดูหุ่นก่อนเวลาเราดูผู้ชายเราดูกล้าม
วันนี้ อ้าวเครียดเลย
ครับผม
<laughs> สรุปแล้วทำไมต้องทำเสียงให้มันแบบว่าดูน่ากลัวอย่างนั้น
มีอะไรนะ ดูมีอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวร้ายที่ครองใจคนดูนะฮะตลอดทั้งปี
ค่ะ
2013 เลยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีตัวร้ายตัวไหนที่เข้าชิงกันบ้างนะครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดูหนังมาแล้วก็ต้องมีตัวร้ายในใจอยู่แล้วนะก็สามารถส่งมาแชร์กับเราได้เลยนะคะ SMS ของเราค่ะ
อืม ใช่ ครับ
4221441 นะหรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ก็ได้ www.channelvthailand.com Twitter ก็ได้เหมือนกันนะคะไปได้เลยค่ะ
อ่ะ ครับ
@channelvthai ค่ะ
ครับผมรวมถึง Line Instagram และ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย Channel V Thailand นะฮะยังไงก็ไปคลิกไลค์ไปติดตามกันได้นะครับ รับรองว่ามีข่าวสารในวงการเพลงเนี่ย อัปเดตตลอดเวลาแน่นอนครับ
ค่ะ
วันศุกร์แบบนี้เราจะมาแนะนำหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ
กับโจรคือคู่อริ
อืม เธอชื่อแอนครับ เป็นครูคนก่อนของที่นี่
Training. The first is physical. Push your bodies to the break.
รวมถึง 5 ผู้ร้ายที่ดีที่สุดของปี 2013 จะมีใครกันบ้าง
ก่อการซ่า
เอาล่ะแน่นอนครับช่วงนี้ฮะก่อการซ่านั่นเองนะครับเราจะมาแนะนำ2เพลงที่เจ๋งและคูลให้กับพันซ่าเนี่ยได้ติดตามกันนะครับสำหรับเพลงแรกครับเขาใช้ชื่อเพลงว่า
ค่ะ
F4U
อืม
จากวง Disclosure นี่เพลงนี้เนี่ย featuring กับ Mary J. Blige ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักกับพวกเขา Disclosure มากขึ้น
นี
เป็นเพลงที่แบบมีแนว
่เอาใกล้ชิดเลย
House สำหรับเดี๋ยวนี้เนี่ยแนวนี้เนี่ยกำลังมาเลยนะแนว House แบบตืดๆนิดนึง
อ่า สำหรับพี่อู๋นี่ยิ่งมาเลยเพราะว่าพี่อู๋ชอบอยู่แล้วแบบแนวนี้
ใช่ จะบอกว่าพี่ชอบเที่ยวกลางคืนก็ไม่ใช่นะ
ถูกต้องไม่ใช่พี่อู๋ชอบปาร์ตี้ชอบเสียงเพลงชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยดูหล่อ
ปกติเป็นคนชอบฟังเพลงอย่างนี้แล้วยิ่งเวลาขับรถนะถ้าเกิดว่าแบบขับรถดึกๆกลับจากทำงานดึกๆนะฟังเพลงแบบนี้แล้วไม่ง่วง
อ่า ค่ะ อืมทำไมกลับดึกอ่ะทำงานเช้านี่
<laughs> อ้าวบางทีมันก็มีงานตอนดึกๆไหม
ก็เห็นจัดรายการตั้งแต่7 โมงอะไรอย่างงี้ไงเออ
อ๋อก็บางทีก็มีงานตอนดึกด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวลองไปฟังแบบน้ำจิ้มก่อนละกันนะครับสำหรับเพลงนี้
อ๋อ
F4U ครับ Disclosure featuring กับ Mary J. Blige
มาอีกหนึ่งเพลงนะคะเพลงนี้ค่ะ
ครับ
Ain't It Fun นะจาก Paramore นั่นเองค่ะ
อ่า
พูดถึง Paramore ทีไรนะก็จะนึกถึงเป็นแบบแก๊งสามแซบนึกออกมา
ฮะ
นำทีมมาเลยนะคะ กับสาวคนนี้ค่ะเคที่วิลเลียมนะสาวหัวส้ม
เออ
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยนะพี่อู๋เขาพลิกโฉมเลยนะคะ
ปรี๊ดมาก ครับ
ปกติเนี่ยนะเขาก็จะเป็นแบบร็อกพังใช่ไหมที่แซบสุดๆไปเลยอะ
ฮะ อืม
แต่สำหรับซิงเกิลนี้นะคะ Ain't It Fun เนี่ยคือจะเป็นร็อกแต่ว่าจะมีผสม soul เข้ามาด้วย
อ๋อ
จะฟังให้มันเคลิ้มก็ได้นะ แล้วก็ด้วยดนตรีแล้วก็ด้วยหลาย
ครับ
ๆ อย่างเนี่ยเขาบอกละเมียดละไมมาก
เออ
ถึงขนาดที่นักวิจารณ์เนี่ยนะคะ คือหลังจากได้ฟังแล้วเนี่ยคือให้
ฮะ
5 ดาวกันเลย
5 ดาวเลยนะฮะ
5 ดาวเลยสุดยอดมากจริงๆนะ Ain't It Fun จาก Paramore ค่ะ
Ain't it fun living in the real world? Ain't it good being all alone?
และนี่คือ 2 เพลงนะฮะที่เรานำมาแนะนำให้กับพันซ่านะครับได้ติดตามกันก่อนใครเพื่อนเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเดตเพลงใหม่ๆนะครับเพลงที่เท่เพลงที่คูลนะครับติดตามให้ดีเลยในช่วงนี้ครับเกาะการซ่านั่นเองนะครับผม
ค่ะ อืม ใช่ รวมถึงใครนะคะ อยากจะขอเพลงนะหรืออยากดูมิวสิกวิดีโอเพลงอื่นเนี่ยก็ส่งมาได้เลยค่ะ
ฮะ
4221441 ไปโพสต์ไว้นะคะที่
อืม
www.channelvthailand.com ก็ได้ หรือ Twitter มาหาเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
@channelvthai ค่ะ
รวมถึง Line และ Instagram ด้วยนะฮะ แล้วก็ Facebook ครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ Channel V Thailand ครับ ยังไงก็ไป Follow ไปติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชม2 มิวสิกวิดีโอนะฮะ ที่เราเพิ่งแนะนำกันไปหยกๆเลยนะครับนั่นคือ F4U ครับ Enclosure featuring กับ Mary J. Blige นั่นเองนะครับ
และอีกหนึ่งเพลงนะคะ Ain't It Fun จาก Paramore ค่ะ ส่วนช่วงหน้าเนาะเดี๋ยวอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ กับช่วงซ่าภารกิจค่ะ
ซ่าภารกิจ
กลับอยู่กับพี่อู๋แล้วก็ขวัญนะคะ กับช่วงนี้เลยค่ะซ่าภารกิจค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกไปเนาะเราจะพูดถึงหนังใช่ไหมก็ต้องมาพูดถึงตัวร้ายกัน
อืม ใช่ เออ
พูดถึงแล้วเนี่ยนะพี่อู๋คือหนังบางเรื่องนะคะพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไม่เด่นเท่าตัวร้ายปะ
ใช่เพราะตัวร้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรตัวสร้างกิมมิคของเรื่องเลยอ่ะ
ใช่เป็นตัวสร้างสีสันน่ะคือถ้าไม่มีตัวร้ายมันก็จะไม่มีเรื่องไม่มีไคลแม็กซ์อะไรแบบเนี้ย
ถูกต้อง เรื่องนี้เหมือนกินส้มตำไม่ใส่พริกอ่ะ
เอ
เอออารมณ์นี้เลยนะฮะ
อจริงๆถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยมี
ครับ
5 อันดับผู้ร้ายที่เรียกว่าดีที่สุดเลยนะของปี
ครองใจคนดู
2013 ใช่มาอัปเดตกันเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะเรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องไปดูมา
ถูกต้อง ใช่ฮะ The Hunger Game Catching Fire นั่นเองนะครับซึ่งตัวร้ายในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีสโนว์
Catching Fire Snow หรือว่า President Snow นั่นเองนะคะร้ายมากนะใจร้ายมากด้วย
ครับผม เออ คือในภาคนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเขา สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะจะบอกนิดนึงแล้วกันเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเชื่อมต่อมาจากภาคที่แล้วคือเหมือนนางเอกของเราเนี่ยเคนนิสใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาไปแข่งฮังเกอร์เกมมาเสร็จปุ๊บเขาก็ชนะ
อืม ชนะมาเรียบร้อย
แล้วก็รอดมาได้ใช่ไหมฮะแล้วในปีนี้เนี่ยเหมือนว่าสโนว์เนี่ยคือต้องการให้เคนนิสเนี่ยตาย
ค่ะ ลงแข่งอีกแล้วก็ต้องการที่จะให้ตายด้วยก็วางแผนทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าตอนที่เราดูไปเนี่ยก็ยังไม่จบดีหมายถึงว่ามันก็ต้องมีต่ออีก
ใช่ ใช่ครับ อืม มีภาคต่อแน่นอน
ใช่ต้องมารอติดตามกันนะแต่เท่าที่ดูมาทั้งหมดหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นความร้ายของ
ครับผม
President Snow แล้วแน่นอน
เป็นคนวางแผนต่างๆนานาเลยนะฮะ
จริง
ใช่เป็นผู้ร้ายจอมวางแผนนั่นเอง
นี่สำหรับอันดับที่ 4 นะคะพี่อู๋ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ
ครับ
Only God Forgives นะคะซึ่งตัวร้ายเนี่ยก็ชื่อว่า Crystal นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ถ้าใครได้ดูเนี่ยเรื่องนี้พระเอกเนี่ยนำแสดงโดยไลอันสกอตลิงนะครับผมซึ่งรับบทเป็นหนุ่มอังกฤษ
อือฮึ ค่ะ
เป็นหนุ่มต่างประเทศอะที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย
อ่าฮะ
และเรื่องนี้เนี่ยก็มีคุณยาย่าหญิงได้ไปแสดงด้วย
อ๋อ ใช่เป็นนักแสดงไทยที่ได้ร่วมแสดงด้วยนะสวยมากเลยเนาะ
ใช่ เรื่องนี้มาถ่ายทำที่ไทยด้วยนะ
ใช่แล้วก็เข้าชิงรางวัลที่เมืองคานด้วยเจ๋งมาก
ครับผมสำหรับคริสตัลเนี่ยก็จะเป็นแม่ของพระเอกนั่นเองนะฮะ
ทำไมแม่ถึงร้ายอ่ะ
ก็คือแม่เนี่ยรักพี่ชายมากกว่าเสร็จปุ๊บ
อ๋อรักลูกไม่เท่ากัน
ใช่รักลูกไม่เท่ากันแล้วก็พี่ชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปนะฮะแม่ก็เลยเหมือนแบบตามมาล้างแค้นชดใช้
อือหือ ใช่หรอทำไมน่ากลัวแบบเนี้ยเกลียดลูกตัวเอง
คือเกลียดลูกตัวเองแบบเข้าไส้เลยใช่
แปลกมากเลยนะอันนี้อะแต่ว่าพี่อู๋ได้ดูเรื่องนี้นะขวัญไม่ได้ดูเรื่องนี้ไป
อืม ครับผมก็เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงในเทศกาลหนังเมืองคานด้วยนะครับผมถ้าใครได้ดูเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบสำหรับคนที่เสพหนังเป็นแบบกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
เออต้องชื่นชอบ
คือเขาจะดูแบบมุมกล้องดูการถ่ายภาพใช่
ภาพสวยแบบนี้ใช่ไหมแต่สวยจริงๆนะคือไม่ได้ดูทั้งเรื่องแต่ว่าเห็นแบบ
ภาพสวยจริง
trailer อย่างเงี้ยก็สวยมากเลยอ่ะมาที่อันดับ
ถูกต้อง
3 กันบ้างดีกว่านะคะกับจอห์นแฮริสันนะคะจากเรื่อง Star Trek Into the Darkness นั่นเองค่ะ
ฮะ อืม โหเรื่องนี้นี่ก็แอคชั่นไซไฟบู๊
ใช
ยิ่งกันกระจุย
ตัวร้ายก็เด่นมากนะเพราะว่าถ้าไม่มีตัวร้ายเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นไงเพราะเหมือนเขาต้องกลับมาเพื่อที่จะยึดเมืองถูกไหมก็ต้องมาสู้กันกับพระเอก
ฮะ ใช่ ครับผม คือเอาง่ายๆก็คือมาล้างแค้นนั่นเอง
ถูกต้องคือถ้าไม่มีตัวร้ายมันก็จะไม่เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดไม่เกิดฉากบูทั้งหมดด้วยก็เลยเป็นตัวเด่นเลยมาอันดับ2กันบ้างนะพี่อู๋กับนี่เลยค่ะ
นะฮะ ครับผม ฮะ
General Zod จาก Man of Steel นั่นเอง
ทำไมพูดกับพี่ไม่มองหน้าพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะก็ไม่หล่ออ่ะ
<laughs> นี่ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆน้องขวัญก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ไม่จริงไม่จริงผมเป็นนางเอกพูดเลย
เอาละจ้าอ่ะกลับมาพูดถึงนายพลซอตดีกว่านะฮะในเรื่อง Man of Steel นะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นซูเปอร์แมนในลุคใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งเขาเปลี่ยนชุดด้วยแล้วก็ฉากต่อสู้ต่างๆเนี่ยมีการทำมาแบบอลังการงานสร้างมากคือต่อยกันทะลุข้ามช่วงตึกอะตึกแบบ
อือหือ
ตึกห้องแถวอะนึกออกไหม
นึกออกเออเออ
มีสี่ห้อง ต่อยกันหนึ่งทีปุ๊บโอ้โหทะลุแบบนี้
ปุ๊บ สี่ห้องเลยใช่ไหม
ใช่ทะลุไป10ห้องเลยนะฮะแล้วก็มีแบบบินออกนอกโลกไปต่อยกันตกลงมาตกมหาสมุทรอย่างเงี้ย
โหดมาก โอ้โห คือถ้าเกิดคนที่ชอบแบบแนวบูนี่ก็คือมันเลย
ใช่ ครับผมแล้วก็ภาคนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการปูเรื่องที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจมากขึ้นผมชอบมากอุ้ยน้ำลายกระเด็น
อืม โอ้พี่อู๋ชอบถ้ามันทำให้เข้าใจง่ายอะไรแบบนี้นะ
ใช่เป็นเรื่องที่สนุกทีเดียวถ้าใครยังไม่ดูนะฮะ ต้องไปหาดูซึ่งนายคนซ้อนเนี่ย แสดงได้ร้ายสมบทบาททีเดียว
นี่พี่อู๋ดูเป็นคนที่แบบชอบดูหนังบู๊ใช่ไหม
หนังฮีโร่
อ๋อหนังฮีโร่
พี่เป็นคนเกรียน
ไม่ต้องบอกก็ได้พี่เป็นคนเกรียนอย่างเงี้ย
เป็นคนเกรียนๆคนหนึ่งนะฮะ
อ่ะงั้นเรื่องนี้พี่อู๋ต้องเคยดูแน่นอนนะอันดับหนึ่งของเรานะคะกับโลกิจากตอนั่นเองค่ะ
ครับผม โอ้โห อันนี้แน่นอนอยู่แล้วฮะ
อันนี้ก็ดูเหมือนกันแต่จำไม่ค่อยได้อะ
จะบอกว่าสี่เรื่องที่ผ่านมาไม่ได้ดูสักเรื่อง
ไม่ใช่ดู Catching Fire ก็ดู
อ๋อโอเค
เออไม่พูด
อ่ะ ต่อนะฮะสำหรับโลกินะครับผมก็เป็นน้องชายของตอ แต่ว่าเป็นน้องชายที่เกิดจากอสูร
อืม
เป็นยักษ์น้ำแข็งนั่นเองมีสายเลือดของยักษ์น้ำแข็งนะฮะ
ตาย
แล้วเขาก็เหมือนแบบอิจฉาพี่ชายที่เกิดว่าที่ กษัตริย์เนี่ยให้ตอเนี่ยได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนะฮะเขาก็เลยเหมือนแบบคิดจะแทงข้างหลัง
อืม เออจริงก็คือทำทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็สู้กันอีกเหมือนเดิมเป็นแนวแบบสู้กันแล้วก็เป็นแนวแบบซูเปอร์ฮีโร่ด้วยเหมือนเดิม
ถูกต้อง ใช่ฮะ ก็ต่อสู้กันแบบสายฟ้าแลบเลยทีเดียวนะครับผมทุบกันปุ้งปังปุ้งปัง
ใช่
สนุกทีเดียว 2 เรื่องนี้นะฮะ
เนอะ
ไม่ว่าจะเป็น Man of Steel หรือว่า Thor The Dark World นั่นเอง
แต่พูดถึงที่เราพูดมาทั้ง5อันดับเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแนวบู๊บวกกับซูเปอร์ฮีโร่หมดเลยเนาะที่ทำให้ผู้ร้ายเนี่ยนะคะเป็นตัวเด่นขึ้นมา
ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ฮะ เอาไว้เท่านี้ก่อน
อืม
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้ดีก่ว่า
ใช
วันนี้วันศุกร์อย่างที่บอกเสาร์อาทิตย์ว่างๆ
มีหนัง
ไปหาหนังดูกันดีกว่า
นี่คนนี้ก็ชอบดูหนังอยู่แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอัปเดตหนังเข้าใหม่แล้วกันเนาะกับซ่าภารกิจนั่นเองค่ะ
ฮะ